ครับนี่ก็สนามบรรยากาศสนามมวยอตกจิตเมืองนนท์ครับคู่แรกวันนี้ก็ผ่านไปสองยกฝ่ายแดงครับได้นับแปดเลยครับผมเจ้าบิ๊กบอม เอาครับยกที่สามจะปล่อยตัวดูว่าฟันมันจะเลยมาแก้หรือว่าจะโดนเข่าตีแปลงเหมือนเดิมนะครับผมเอาครับปล่อยตัวยกที่สามฝ่ายแดงบิ๊กบอมน้ำเงินไซมอนร้อยปอนด์ครับได้นับแปดเข้ามาแล้วฝ่ายแดง ครับ เอาครับเดินต่อครับเจ้าไซมอน คนที่เคยเจอมาน้ำเงินเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมานะครับที่ต่างจังหวัดโอ้โห เอาละครับ หัวน้ำกับปลายน้ำก็ตอนนี้ฝ่ายแดงก็โต้มาบ้างครับผม เจ้าบิ๊กบูม ลูกจับดูว่าฝ่ายนั้นมันจะดูดีกว่าเลยว่าโดนนับแปดไปแล้วครับคะแนนฝ่ายที่คุณไปสองเข่งแล้วประมาณนั้นนะครับผม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาแล้วมึงกี่กูที โอ้ย แทงไปโอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับชุดใหญ่ตอนนี้โดนลงไปแล้วลงไม่ลงลงไม่ลงโอ้ยตีแปลงแล้วฝ่ายน้ำเงินสองนับนะครับผม เอาครับโดนนับแปดอีกนับนึงครับฝ่ายน้ำเงิน รอดหรือเปล่าเลยหนึ่งนาทีครึ่งแล้วผม เอาครับบิ๊กบูมลุยแล้วซ้าย แตกซ้ายวัดศอกแตกซ้าย แตกซ้ายโอ้ยโอ้ย เอาชุดเดียวชุดเดียว เรียบร้อยแล้วผม โบกมือย่อยๆบอกร้อยยังไม่ชายแดงครับฝ่ายแดงครับเอาชนะน็อกไปในยกที่สามครับเจ้าบิ๊กบูม เสี่ยต้อมเกาะล้านครับผมสวัสดีครับ